ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตุ๋ง JO1 Official <laughs> ยังจำชื่อช่องบ่ได้ครับ พอดีไปอบรมกับบอสโจมาเมื่อวานนี้ครับ ก็กว่าสิฮอดบ้านก็เที่ยงคืนครับ บ้านผมอยู่อุดร ก็เลยถือว่าเป็นคลิปแรกที่ถ่ายกับของยืนยันตัวตน <laughs> EP แรกครับ อันนี้ก็คือบ้านผมครับ ผมสิอยู่บ้านสวนนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ นี่ครับ มีต้นดอกแค อันนี้ก็ไถกลบไถดินไว้ครับ ตะกี้ปลูกผักครับ ตอนนี้ยามฝน ฤดูฝนก็มี นี่ครับ พวกมะขาม ใบหม่อน อันนี้ไว้ใส่ต้มไก่ <laughs> ใส่กับข้าวอะ ทำเฮ็ดกับข้าว ผมมักเฮ็ดกับข้าวครับ แบบอีสานบ้านๆ ก็มีต้นผักขาแหน่ ต้นบักกอกน้ำ แล้วก็มีกอไผ่ นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ นี่ครับ บ้านก็ยังบ่เรียบร้อยแล้วครับ ออกมาเพิ่งมาเฮ็ดอยู่สวนนี่ครับ นี่ครับ ถ้าได้มี ในอนาคตก็อยากเฮ็ดครัวอยู่นี่ครับ นี่นะ อาจสิกระจัดกระจายบ่เป็นระเบียบครับ นู้นกระท่อมน้อยปลายนาก็อยู่พุ้นครับ นี่ครับ ผมให้เบิ่งบรรยากาศนี่แหละครับ ตัวตนของผมครับ <laughs> ยืนยันตัวตนครับมื้อนี้ นี่ครับ บ้านก็เป็นสีหกๆ แน่ครับ เลยครับ ตอนนี้ภารกิจตอนเช้าผมก็นี่ครับ ซักผ้าครับ เป็นชายโสดครับ นี่กำลังสิซักผ้าครับ ผ้าใส่ไว้ เพราะว่าต้องซักผ้าเสาร์อาทิตย์ครับ วันจันทร์สิบ่มีเสื้อผ้าใส่นี่ครับ เป็นครูครับ ใส่ชุด ซักชุด ตรวจการชุดกากีไว้ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ซักตอนนี้นะครับ แช่ไว้ก่อน แช่ผ้าไว้ก่อนครับ เดี๋ยวว่าสิไปใส่บาตรครับ จักหน่อยสิไปใส่บาตรจักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บ้านสวนผม อันนี้ก็มอไซค์คู่ใจครับ อันนี้ก็รถคู่ใจผมครับ อยู่กับผมมา 10 กว่าปีแล้วครับนี่ สตาร์ด้า อันนี้ฮอยหมาตำ <laughs> นี่แหละครับ รถคันนี้นะครับ ที่ไปอบรมกับบอสโจเมื่อวานนี้ครับ ไปขอนแก่นนี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านสวนครับ อันนี้บ้านเพิ่นนะครับ บ้านหลังใหญ่ เพิ่นรวยแน่ บ้านหลังใหญ่เลย บ้านผมเล็กนิดเดียว นี่ครับ ก็มีข้างหน้าบ้านก็ปลูกดาวเรืองไว้ครับ ต้นไม้ บรรยากาศสวนมัน นี่ครับ มีสวนมัน แล้วก็มีป่าอ้อยครับ แล้วก็มีเถียงนาน้อยพู้นอยู่พู้นครับ นี่แหละครับ ชีวิตผมก็อยู่บ้านสวนนี่แหละครับ นี่ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง <laughs> นี่แหละครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ถือว่าเป็นคลิปแรก EP แรกนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ให้แหน่เด้อครับ บ่าวตุ๋ง JO1 Official ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ